การตกลงมาของหุ้นเมตาหรือ Facebook ในช่วงเวลาประมาณ 1 ปีเศษๆที่ผ่านมานั้น เป็นสิ่งที่เตือนให้นักลงทุนตระหนักว่ามูลค่าของหุ้นนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้มหาศาล ไม่ว่าหุ้นอาจจะดูว่าดีหรือแข็งแกร่งแค่ไหน ราคาของหุ้นเมตาตกลงมาจากจุดสูงสุดเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วที่ประมาณ 380 ดอลลาร์ เหลือเพียง 110 ดอลลาร์ หรือตกลงมาประมาณ 70% และนั่นทำให้มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ที่ก่อตั้งตกอันดับจากคนที่รวยที่สุดอันดับ 5 ของโลกในปีที่แล้วและเหนือกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่อยู่อันดับที่ 6 กลายเป็นอันดับที่ 27 ของโลก ในขณะที่บัฟเฟตต์ก็ยังอยู่ประมาณ top 5 หรือ 1 ใน 5 อันดับแรกของโลก ตามที่เขาก็อยู่มาหลายสิบปีแล้ว เมื่อเร็วๆนี้หุ้นมอที่มีราคาซื้อขายประมาณ 2.9 บาทต่อหุ้นได้ตกลงมาเหลือเพียง 58 สตางค์ภายในเวลาไม่กี่วัน หรือลดลงถึง 80% เมื่อเกิดเรื่องการซื้อขายหุ้นที่ผิดปกติและกำลังถูกตรวจสอบจากทางการว่าอาจจะผิดกฎหมาย ผลก็คือความมั่งคั่งของผู้ถือหุ้นใหญ่หลายคนหรือหลายครอบครัวหดหายไปหลายพันล้านบาทในชั่วข้ามคืน มาซาโยชิซันเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดของญี่ปุ่นมาเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นดิจิทัลและไฮเทคของโลกร้อนแรงมากในช่วงโควิด-19 ระบาด เหตุผลก็เพราะว่าเขาคือนักลงทุนในหุ้นสตาร์ทอัพไฮเทคบรรลือโลก แต่เมื่อฟองสบู่แตกความมั่งคั่งของเขาก็ตกลงมามากกว่าครึ่ง และเหลือเพียงประมาณ 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐพอๆกันกับคนที่รวยที่สุดของไทยที่ทำธุรกิจโอเทคหรือธุรกิจที่มีการผูกขาดด้วยปัจจัยบางอย่างและความมั่งคั่งก็ยังคงอยู่แบบนั้นมานานหรือยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนั้นก็เป็นกรณีที่โด่งดังและเห็นได้ชัดว่าความมั่งคั่งของคนหรือนักลงทุนในตลาดหุ้นนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้มากและเกิดขึ้นได้เร็วมาก บางครั้งอาจจะชั่วข้ามคืนเพราะราคาหุ้นในตลาดโดยเฉพาะหุ้นที่ขึ้นไปแรงมากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ มองจากพื้นฐานของเศรษฐกิจโดยเฉพาะจากนักลงทุนแบบ VI พันธุ์แท้สไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ conservative และมีหลักการลงทุนที่สำคัญว่าต้องซื้อเฉพาะหุ้นที่กิจการดีในราคาที่ถูกหรือยุติธรรมและลงทุนอะไรก็คิดว่าจะต้องไม่ขาดทุนและมี Margin of Safety เสมอ นอกจากนั้นจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนเพียงพอไม่ลงทุนในกิจการหรือหุ้นเพียงตัวหรือ2ตัวหรืออุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียวเช่นเฉพาะพวกดิจิทัลเป็นต้น ผมเองมีความเชื่อว่าความมั่งคั่งของเราที่อยู่ในหุ้นหรือในตลาดหุ้นนั้นส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ของจริงแต่เป็น illusion หรือภาพลวงตาเพราะมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป บางครั้งมากจนทำให้สถานะเปลี่ยนได้ เช่น จากเศรษฐีเป็นคนธรรมดาหรือยาจกได้ คำว่าคนรวยหรือเจ้าสัว yesterday ที่พูดกันมากในยุควิกฤตปี 2540 นั้น เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และแม้แต่ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจปกติ และโดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นบางกลุ่ม หรือตลาดหุ้นร้อนแรง ซึ่งก็น่าจะรวมถึงช่วงเร็วๆนี้ ที่หุ้นเก็งกำไรหรือหุ้นปั่นทั้งตัวเล็กและใหญ่ได้สร้างเซียนหรือเศรษฐีหุ้นขึ้นมากมาย กรณีของหุ้นมอที่ทำให้ความมั่งคั่งสูญหายไปในชั่วข้ามคืนนั้น ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นอีกไม่น้อย เมื่อคำนึงถึงหุ้นที่มีธุรกิจขนาดเล็ก แต่ราคาหุ้นขึ้นไปสูงมากเป็นหลายเท่าหรือเป็น10เท่าในเวลาบางทีไม่ถึงปี จนทำให้หุ้นแพงมากแบบเหลือเชื่อ คือมีค่า PE เกิน 50 เท่าจากกำไรปกติ ซึ่งมักจะทำให้ธุรกิจที่มีขนาดเล็กก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาท และทำให้เจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่กลายเป็นมหาเศรษฐี เพราะจากราคาหรือมูลค่าหุ้นนั้น ควรจะต้องตระหนักว่านี่อาจจะเป็นภาพลวงตาที่อาจจะหายไปได้ง่ายๆ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ถ้าเราอยากจะคว้าความมั่งคั่งที่เราคิดว่ามันมีอยู่จริงนั้นไว้ ก็อาจจะพบว่าเราไม่ได้มีเงินหรือความมั่งคั่งขนาดนั้น เพราะเมื่อเราขายหุ้นออกไปเพื่อที่จะ realize หรือแปลงให้เป็นเงินสดจริง ราคาหุ้นก็อาจจะร่วงลงมาอย่างแรง และถ้ายิ่งขายออกมามาก ราคาหุ้นก็อาจจะถล่มจนแทบจะไม่เหลือค่า อย่างที่เกิดขึ้นในกรณีหุ้นมอ หรือหุ้นอีกมากมายในประวัติศาสตร์ที่เคยสูงจนสุดฟ้า แล้วก็ตกจากสวรรค์ และคนที่ลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเราเคยมีหุ้นแบบนี้ในตลาดหลักทรัพย์ และบางทีเราก็อาจจะเคยเล่นด้วย การตระหนักว่าความมั่งคั่งในหุ้น หรือตลาดหุ้นเป็นภาพลวงตานั้น ผมคิดว่าควรเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของ VI พันธุ์แท้ ที่เน้นการลงทุนระยะยาว เพื่อชีวิตที่มั่นคง หรือชีวิตที่มั่งคั่ง เพราะการตระหนักในสิ่งนี้ทำให้เราทบทวนเสมอว่าพอร์ตการลงทุนของเราใหญ่เพียงพอหรือไม่ ที่จะดูแลชีวิตและครอบครัวของเราได้อย่างมั่นคง และโอกาสที่จะผิดพลาดนั้นต่ำ และอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ในระดับของหุ้นแต่ละตัวนั้น ภาพลวงตาของมูลค่าหุ้นจะสูงมาก ถ้าหุ้นตัวนั้นมีราคาแพงมาก เช่นเป็นหุ้นที่มีค่า PE 50-70 เท่า หรือ100 เท่าจากกำไรปกติ ซึ่งก็คือกำไรที่เกิดจากธุรกิจปกติ ไม่ใช่กำไรพิเศษ และไม่เป็นกำไรในสถานการณ์อุตสาหกรรมที่ดีผิดปกติ หรือแย่ผิดปกติ และในกรณีที่พบว่ากำไรของบริษัทในปีนั้นไม่ปกติ ก็สามารถหากำไรปกติ โดยใช้กำไรต่อยอดขายเฉลี่ยหลายๆปีของบริษัทหรือของอุตสาหกรรม คูณด้วยยอดขายของบริษัท จากนั้นจึงนำไปหารด้วยราคาหุ้น ก็จะได้ค่า PE ที่ต้องการ นักลงทุนจำนวนไม่น้อยคิดว่าค่า PE ที่สูงนั้นไม่สำคัญ เพราะบริษัทโตเร็วมาก และนี่ก็คือสิ่งที่ VI โดยเฉพาะที่เป็นคนหนุ่มสาว ยุคใหม่เชื่อ ดังนั้นเราก็อาจจะไม่รู้สึกว่าหุ้นที่มีราคาวิ่งขึ้นไปเร็วมาก และค่า PE สูงสุดกูจะเป็นหุ้นที่อาจจะตกลงมาได้แรงมาก พวกเขาคิดว่านี่คือหุ้นที่ดีและแข็งแกร่งและจะวิ่งขึ้นไปอีกมาก และนี่อาจจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของเขา ซึ่งผมเองกลับคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตให้จนลงได้เช่นเดียวกันในระดับของ portfolio ซึ่งเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราจะรวยหรือมีความมั่งคั่งแค่ไหนแล้ว พร้อมที่จะเป็นอิสรภาพทางการเงินหรือยัง ก็เป็นสิ่งที่ VI ผู้มุ่งมั่นจะต้องประเมินอยู่ตลอดเวลา ผมเองยังจำได้ว่าในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวจากการลงทุน ทุกครั้งที่ภรรยาถามว่าเรามีเงินหรือหุ้นเท่าไหร่แล้ว ผมจะ discount หรือลดมูลค่าของพอร์ตลงประมาณ 25-30% เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าเรามีเงินมากพอแล้ว และอาจจะย่ามใจเกินไป แต่จริงๆแล้วผมเองก็เชื่อว่าโอกาสที่เราจนลงไป 20-30% จากที่เราเห็นนั้นมีความเป็นไปได้สูง แม้ว่าหุ้นที่ถืออยู่จะมีพื้นฐานเต็มเปี่ยม ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรที่มีค่า PE สูงเลย ผมคิดจริงๆว่าความมั่งคั่งในหุ้นนั้นเป็นภาพลวงตา วิธีลดภาพลวงตาลง หรือทำให้เราปลอดภัยว่าเงินจะไม่น้อยไปกว่านั้นมากก็คือ การกระจายความเสี่ยงโดยการไม่ถือหุ้นในอุตสาหกรรมหรือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่ใหญ่เกินไป หุ้นใหญ่ที่สุดไม่ควรเกิน 30-40% ของพอร์ต หุ้นใหญ่ที่สุด 5-6 ตัว รวมกันต้องไม่เกิน 75% ของพอร์ตเป็นต้น นอกจากนั้นก็จะต้องดูว่าหุ้นแต่ละตัวต้องเป็นหุ้นที่เป็น value จริงๆ ที่มีความแข็งแกร่งของกิจการ และค่า PE ไม่สูงเกินไป VI บางคนที่ผมรู้จักดูถึงขนาดว่าค่า PE เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของพอร์ตนั้นไม่เกินกี่เท่า เช่น ไม่เกิน 12-15 เท่า อะไรทำนองนั้น ซึ่งการทำแบบนี้เองก็ไม่ได้หมายความว่าความมั่งคั่งของเขาจะเป็นจริงตามที่เห็นห 100% แต่อย่างน้อยมูลค่าหุ้นก็มีความมั่นคงพอสมควร ไม่เป็นภาพลวงตา และนั่นก็คงคล้ายๆกับความมั่งคั่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่มีเสถียรภาพมากต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี และไม่เหมือนเจ้าของบริษัทที่มักจะถือหุ้นตัวเดียว และราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงมากมาย จนแทบจะหามูลค่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้